วันนี้คณะของเรานะครับ มีจุดมุ่งหมายที่จะไปเที่ยวที่เขาปลายบัดนะครับ แต่ตอนนี้เรามาถึงที่ บ้านโคกเมืองแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปที่ เขาปลายบัดนี่เราจะต้องไป
ครับไปซื้อของ
ซื้ออาหาร
ซื้ออาหาร
ไปที่ตลาดซื้ออาหารเป็นเสบียงเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าที่นู่นไม่มี
ไม่มีหมู่บ้านเลยครับ
หมู่บ้านไม่มีตลาดไม่มีอะไรแล้วเพราะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมในการเดินทางนะครับพร้อม
ครับ ใช่ใช่ ใช่เราก็จะเดินไปขึ้นไป
ครับ
ขึ้นไปนี่เราจะไปดูปราสาทใช่ไหม
ใช่ปราสาท
บนเขาปลายบัดก็จะมี
ครับ
ใช่
ปราสาทเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
เราจะไปศึกษาเรื่องของปราสาทว่ามันเป็นมายังไงใช่ไหมหรือยังไง
ครับผม
อ๋อครับครับ
ก็ไปดูด้วยครับ
ครับครับไปดูด้วยนะครับ
แล้วก็จะได้ดูว่าก่อนที่จะมาเป็น สวยๆอย่างนี้
ครับ
เดิมทีเขา มันเป็นยังไง
ครับ
ครับเขาบูรณะ
ผมก็ยังไม่เคยเห็นครับเขาก็อยากไปศึกษาไปรู้ไปเห็นนะครับว่าเรา
แต่นี่เราต้องเดินขึ้นไปนะ
เดินขึ้นไปนะครับ
ลองเดิน
พร้อมแล้วครับไม่มีปัญหาเลยครับ <laughs> มีความพร้อมในการที่เดินครับ
ทีนี้เราก็จะไปซื้อของกันเนาะ
ครับได้ครับ
จะไปซื้อของซื้อเสบียงอาหารกัน
โอเคครับ
โอเคเอาเลยนะ
ครับ ครับตอนนี้เรามาถึงตลาด ชุมชนกับบ้านโคกเมืองแล้วนะครับ เราจะเข้าไปในตลาดเพื่อที่ไปซื้ออาหารซื้อเสบียงเตรียมตัวไป ที่จะไป ที่
ปราสาทเขาปลายบัด
ปราสาท ของปลายบัดใช่ไหมปราสาท
ซึ่งอยู่บนเขาปลายบัด
บนกับปลายบัดนะฮะก็อย่างนี้ไปไกลไหมครับ
อันนี้ก็ประมาณสัก3-4 กิโลได้
3-4 กิโลเนาะ
ครับ
พอเราซื้ออาหารเสร็จแล้วเราได้เสบียงแล้วเราก็จะพากันไปนะครับ ไปชมนะครับตอนนี้เราไปซื้ออาหารกันครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวอะไรข้าวเหนียว อันนี้เป็นน้ำพริก <laughs> ตอนนี้เรามาซื้อ กับข้าวกันนะครับ ซื้อเสบียงตอนนี้มีอันนี้อะไรฮะ
ปลาร้าบองค่ะ
ปลาบองเนาะอันนี้เราเอา สองเนาะอาจจะหมดอันนี้อะไรครับป
น้ำพริกปลาทูแห้ง
ลาทูแห้งเนาะอ๋อเอาไปจากเรา เอาแค่นี้ไหมพอไหมน่าจะพอเนาะ
ครับองค์นี้ก่อนเดี๋ยวหาหมูปิ้ง
เอาเลย ครับ หาหมูปิ้งเพิ่มหลายอย่างครับ
นี่ค่ะ
อีก5 บาทเนี่ย เอาไปกี่หวีสองหวีเลย
ไปสามหวี
สามหวีเลย จะหมดไหมจะ กินหมดไหม
ไม่หมดก็ทิ้ง
<laughs> โอเคโอเค <coughs>
15 บาท
มาสิ เลยเนาะ ครับตอนนี้เรามาซื้อ อา <laughs> หารซื้อกล้วยนะครับเป็นตุน <laughs> เวลาเดินทางน่าจะสะดวกเวลาเดินทาง ไป
ไก่ปิ้งสัก
กินนึง อันนั้นอ่ะ <coughs> อันนี้เป็นสองอันก็ได้เพื่อจะได้ เพราะมันไม่ค่อย <laughs> มันใหญ่สมองไม่ได้ <laughs> แต่ก็อร่อยครับอร่อย
สามอันเลยคนละอันเดี๋ยวแยกกัน
สามอันคนละอันโอเคเลยใช่ใช่ใช่
เปิด
เพื่อ
ตอน เที่ยงด้วย
ครับเผื่อตอนเที่ยงด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องเตรียมไปให้พอเนาะให้พอ
มาที่แล้วว่า
เพราะว่าจะไปหาซื้อที่นู่นมันไม่มีแล้วมันมีแต่ป่าใช่ไหม <laughs> เอาให้พอ ครับ แล้วก็ข้าวเหนียวเนาะ เราซื้อ ไก่ย่างสองไม้นะครับเราซื้อ ก็เรียกอะไรนะ
ต้มหมู
ข้าวเหนียวขายยังไงครับ
ต้มหมูอีก สามแล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเราเท่าไหร่
ข้าวเหนียวก็แบ่งเป็นสาม
เป็นสาม
เป็นสามถุงเลย
เป็นสามถุงเลยครับ
ใช่
ปลา
อ๋อในปลาแล้วก็อะไรนะไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่างสองไม้อันนี้อะไรครับ
ต้มหมู
อันนี้
ส้มหมู
บ่แม่นสมหมูเด้อสมวัวสมเนื้อ
ส้มวัว ส้มวัวได้สามได้ส้มวัวเนี่ย
ของลอยๆเลยนะ
อ๋อ <laughs> ของอร่อยทั้งนั้นเลยของร้อนๆอร่อย
เดินทั้งวันเลยเนาะ
ครับ <laughs> ใหญ่เพราะเราต้องเดินต้องใช้พลังงานเดินเนี่ยเดินไปอีกทางไกลเลย
ข้าวไม่หมดไม่กลับ
<laughs>
อันนี้100อันนี้ก็100เป็น200เป็น250ทั้งหมดเลย
แล้วนี่
มี
กินเย็นนี้แหละ
เออ
อันนี้กี่บาทรวมแล้ว
30
30
มีตังค์ไหมเดี๋ยวตังค์นี่ก็ได้มีเอา
ไว้ก่อน
เตรียมครับเตรียมขึ้นมา
ไว้ก่อน งั้นเราใส่
อันนี้ไว้ข้างหน้าใช่ไหม
ครับอันนั้นเรา
ครับครับ
งั้นเราก็เก็บตัวใส่ไว้เลยเนาะ
เตรียมตัวใส่ไปเลยก็ได้ น้ำสำคัญเรื่องน้ำ น้ำนี่ใส่คนละ ก็3 ขวดนะ
อันนี้ผมมี3แล้ว
อ๋อมี3แล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมมีแล้ว1 ขวดเดี๋ยวผมใส่อีก2 ขวด เรากินข้าวเสร็จแล้วเนาะเราก็จะไปที่เขาปลายบัด
ครับ
กัน
เริ่มเดิน
ตอนนี้เรา เริ่มเดินมา
ขึ้นเขาละตอนนี้
ขึ้นเขาแล้วครับตอนนี้
ก็น่าจะใช้เวลาเดินประมาณ น่าจะชั่วโมงหนึ่งครับค่อยๆค่อยๆไปครับมันเป็นทางหาเห็ดนะครับเป็นทางคนหาเห็ด
เอาเนี่ยใช่ไหม ครับอ๋อครับ
ไปปราสาทนะครับปราสาทปลายบัดหนึ่งมันจะมีอยู่สองปราสาท
ปราสาทปลายบัดเนาะเนี่ย ปลายบัดนี่ ครับครับ
ที่บนเขาปลายบัดเนี่ย
ครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ปราสาทปลายบัดกัน
เราไปที่ปราสาทปลายบัดหลังแรกก่อน
ใช่ครับ กลับหลังแรกก่อน
ครับ
โอ้แต่บรรยากาศดีมากเลยเนาะลมลื่นมาก <laughs> สดชื่นตอนนี้เราทานข้าวเสร็จแล้วกำลังอิ่มอยู่ก็ค่อยๆเดินไปเนาะ
ครับ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเหนื่อยซะก่อน <laughs> เราต้องเดินระมัดระวังนะไม่งั้นลื่นนะครับ
ครับ
<laughs> ระวังหน่อย
นี่ก็จะเป็นขอบ ก้อนหินเนี่ยเป็นขอบ เป็นขอบ
โอ้นี่เป็นก้นเป็นทางแนวทางเลยอันนี้เขาเรียกบารายใช่ไหม
ตรงนี้ครับ
ตอนนี้บริเวณที่เราอยู่เนี่ย
ครับเป็นสระน้ำเราจะผ่านกลางบาลาย
เป็นสระน้ำ ครับ
ของตรงนี้จะอยู่ทางทิศตะวันออก
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้มันตื้นเขินมากแล้วไงสมัยก่อนอ่ะ
อ๋ออ๋อครับ
ไอ้ตรงนี้เขาไม่ได้บูรณะ ถ้าข้างๆนี่มันก็ชันลงไป
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นปากปล่องเราก็เดินผ่าน จะ ถึงครึ่งทางแล้วแหละก็พบบาลายนะครับ
ครับ เออ
บาลายจะเป็นพื้นราบนะครับ บาลายคิดว่า เป็นสระน้ำหรือบาลายเนี่ยเพื่อ ที่จะเก็บ กักน้ำไว้
กักน้ำไว้ใช้ใช่ไหม
ใช้
ไว้ใช้ คนโบราณ
ของคนโบราณซึ่งอยู่บนปราสาทปลายบัดหนึ่งนะครับ
คนโบราณ ไอ้ที่เป็นบารายเป็นสระตรงนี้มันน่าจะเป็นปากปล่องภูเขาไฟ
ใช่ครับเพราะว่าภูเขาตรงนี้คือเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วเช่นเดียวกับเขาพนมรุ้ง
เป็นสระธรรมชาติ อ๋อพวกเขา อ๋อเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นนะตรงปากปล่องเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นราบ
เป็นที่ราบนะฮะ
ก็คนโบราณก็จะดัดแปลงเป็นบาลาย
ใช่ เป็นบาราย
กักน้ำไว้ดื่มไว้ใช้ไว้เป็นสาธารณูปโภค
กักน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคสำหรับคนโบราณเนาะ
ครับไว้ตรงบนเขานี่ครับ
ยังมีร่องรอยให้เห็นเลยว่ามันเป็นสระน้ำเป็นแอ่งอยู่
ครับ ครับ
แต่แล้วมันจะมีทางระบายน้ำลงไป เพราะตรงนี้มัน มีคูล้อมรอบหมดเลยแต่ตรงนี้มันจะเป็นช่องสำหรับน้ำไหลลงไประบายลงไป
ครับ เมื่อก่อนคงจะลึกกว่านี้
คงจะลึกใช่
ครับ มันพังไปหมด
ก็ก่อนเสื่อมโทรมไปตามสภาพ
ครับแล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นราบนะครับเนี่ยตรงนี้
แต่ก็มีร่องรอยให้เห็นเนาะ ครับ เนี่ยมันอันนี้มันอยู่ชั้นบนเลยนี่มันเป็น
ครับตรงนั้นชั้นบน
อันนี้เป็นจะลงมาชั้นล่างเนี่ยเป็น
ครับตรงนี้ก็เนี่ย
ไหลลงมา
ก็เป็นแอ่งเนี่ย
แสดงว่าน้ำมันไหลลงมาแล้วมันก็จะมาเจอ อย่างนี้หลุมแล้วมันจะวนน้ำไหลวนเนาะใช่ไหมเรื่องมันลึกลงไปเนี่ยเป็นสระ
ก็เหมือนกับฝายชะลอน้ำละผมว่านะ
อ๋อใช่ใช่มันโดยธรรมชาติ
พอพ้นมานี่กลับมาบาลายกลับเก็บตรงนี้อีก
ใช่ใช่ ใช่ ธรรมชาติของน้ำเวลามันไหลวนมาแรงมาก็เทาะมาตรงนี้มันก็จะเก็บตรงนี้
ครับเก็บอันนี้บาลายใหญ่
แล้วมันล้นแล้วมันจะไหลลงไป
ใหญ่พอสมควรนะเนี่ย
โอ้ครับใหญ่ครับเนี่ยเป็นทางลงไปเนี่ย
อ๋อนี่เป็นรอยกั้นอยู่
เป็นรอยกั้นเอาไว้อยู่ เหมือนกับฝายน้ำล้นหน่อยนะใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> ใช่
เห็นไหมเขาเก็บคนโบราณเขาทำ
คนโบราณทำไว้ ก็น่าจะเป็นคนทำกั้นไว้เนาะเป็นสันกั้นเป็นฝายน้ำล้น ครับเนี่ยยังมีน้ำขังอยู่เลยเนี่ย <laughs> มีน้ำขังอยู่ไหลลงไป
ครับ
ทางที่ตะวันออกใช่ไหม
ฮะตอนนี้อยู่ทางที่ตะวันออกอยู่
โอ้ พวกต้นไม้เกิดขึ้นสวยงามแล้วพวกต้นเพชรต้นอะไรไผ่เขาเรียกว่าไผ่อะไรนะ ไผ่รวก โอ้ไผ่โจดเนาะไผ่โจด เพื่อนๆคนไหนที่ชอบ โอ้นี่มันแค่นี้มันมีเป็นสระอยู่เลยเนี่ย
ครับอันนี้ก็
น่าจะเป็นปล่องหนึ่ง
ปล่องภูเขาไฟอี้กปล่องหนึ่ง
โอ อันนี้เป็นปล่องข้างบนเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ครับครับ
อ๋อมีหลายปล่อง
โอ้ครับครับโอ้เยี่ยมเลยเนี่ยโอ้
อันนี้ก็เป็น
ตอนแรกเข้าใจว่าตรงนู้นมันเป็นไอ้
บาลาย
บนสุดแล้วอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นเห็นชัดเจนเลย
มีอีก
ใช่ใช่ตัวนี้ชัดเจน
เป็นของแท้เลยเนี่ยเป็นปล่อง
เป็นปากปล่องแบบปล่องภูเขาไฟ
ปากปล่องแรกเลยเนี่ย
จะ
ปากปล่องภูเขาไฟแท้
อยู่ น่าจะอยู่ใกล้ปราสาท
ใช่อยู่ใกล้ปราสาทแล้วนะครับตอนนี้
ใกล้ปราสาทสุดเลยปล่องนี้
ก็ดัดแปลงเป็นน้ำดื่มน้ำใช้
โอ้ครับ ยังมีน้ำนะน้ำดื่มน้ำใช้
เป็นบาลายน้ำดื่มน้ำใช้
ตอนนู้นมันจะไหลลงไปแล้วน้ำไปไหลวนอยู่นู้นก็กลายเป็นแอ่ง
ครับ
ต่ำลงไป
ครับ
ครับแต่อันนี้มันจะเป็นสูงสุดเลยนี่ออกจากตรงนี้ครับ มันเป็นที่นี่มันก็ไหลลงไปข้างล่างมันเป็นน้ำซับไปเลยนะ โอ้น้ำขังเยอะเลยนะฮะนี่
ลองประตู
ครับนี่ครับ เห็นสภาพจริงๆโอ้วันนี้มา ค่อยขึ้นไปนะครับมันจะมีหินมีอะไรอยู่ เมื่อวานมันจะมาไม่ได้เพราะฝนตกแล้วมันก็ น้ำมันไหลใช่ไหมเวลาฝนตก
ไหลครับไหลล่องนี้แหละ
ไหลแล้วมันก็จะมีตะไคร่น้ำเกาะใช่ไหม
ครับแล้วเดินไปแล้วก็เปียกครับ
เกาะตามหินแต่อะไรจะทำให้ลื่น เปียกชื้นอันตราย
รองเท้าก็เปียกเสื้อผ้าก็เปียก
ครับเราก็เลยไม่มาก็เลยมาวันนี้ครับ <coughs> โอ้มันค่อยทยอยขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> ดูเหมือนกับทางเรียบแต่ไม่ใช่นี่มันขึ้นเนินสูงเลยครับมันยังไม่ถึงจุดสูงสุดของภูเขา เลยเนี่ยครับเขาปลายบัด บ้านโคกเมืองนะครับ ตอนนี้เรา จะเข้าไปที่ตัวปราสาทแล้วครับอีกไม่นานคงจะถึงแล้วครับ มีทางให้เดินครับ เรื่อยๆ
ยืนพักแป๊บหนึ่ง
ยืนพักก่อนก็ได้ครับ
ครับ จะเมื่อยแล้วครับ
ดีมาก
<laughs>
<laughs> มันนี่ยังไม่ถึงชั้นสูงสุดด้วยเนี่ยมันยังมีขึ้นไปอีกเนาะเอาขึ้นมาชั้นบนอีกหน่อยไหม
ตรงนู้นนะครับ
โอเคตรงนี้เนาะ ขึ้นมาทานข้าวกลางวันที่นี่
เรายังไม่ได้กินน้ำกันเลยนะ
ยังไม่ได้ทานข้าวไม่ได้ดื่ม
จอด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 กินน้ำก่อนจ
จอดตรงนี้ดื่มน้ำก่อนไหม
อดกินน้ำก่อนให้มัน
ก่อนจะขึ้นไปโอ้ยังขึ้นไปอีกสูงเลยหนู ยังไม่ถึงเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอ้คิดว่าจะอยู่ใกล้ๆที่ไหนได้มันสูงมากเลย โอ้ยังเหลือตั้งไกลหน่อย โอ้ที่เรานั่นลงไปเนี่ยลึกมากเลย
ครับ
โอ้มันค่อยชันขึ้นชันขึ้นเลย
มัน ใกล้เคียงกับเขาบำรุงครับ
โอ้ใกล้เคียงกับพนมรุ้งเนาะถึงทางใช่ไหม
ก็พักครับพักรับประทานน้ำ กล้วยนะครับ
กล้วยกินอะไรเนาะผมว่า
ให้มีแรงเดินไปเพราะว่า
เพื่อจะได้มีแรงไปต่อใช่ไหม
จะได้มีแรงเดิน
เราก็มาสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วเนาะ
ครับครับ
แต่ <laughs> เรามาเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ
เรา
ก็
ก็ผ่านปากปล่องมาตั้งสองสามขั้นแล้วเนาะ
ใช่
ครับ
ผมว่าหน้านักก็ใกล้จะถึงแล้วนะ
ถึงสามขั้นแล้วเกือบถึงแล้วเนาะ
ผมว่าเกือบแล้ว
น่าจะอีก
ผมว่าจะน่าจะเลยครึ่งเลยนะ
ไม่สิบ
ใช่น่าจะเลยครึ่งผมว่า
น่าจะเลยอีก15 นาทีก็น่าจะถึง
เดี๋ยวเราพักเหนื่อยเราค่อยไปต่อ
บนยอดสุดนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึงตัวปราสาทเนาะ
ยังครับ
ยัง
ต้องยอดสูงสุดปราสาทนี่
ยอดสูงสุด
จะต้องอยู่ส่วนที่บนยอดที่สูงที่สุด
ครับครับ
อาจารย์ไม่ต้องกลัวครับว่าจะไม่ถึงอาจารย์เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลย เดินขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดครับ
มัน slope เนี่ยมันค่อยๆไหล
ตราบใดที่ยังไม่สุดก็จะยังไม่ถึงปราสาท
เอียงเนาะ พื้นเอียง ครับ อ๋อครับถึงปราสาทเมื่อไหร่สุดเมื่อนั้น
สุดเมื่อนั้นครับผม
แสดงว่าคนในสร้างปราสาทตอนแรกเขามีความคิดว่า สูงสุดเนาะ
ถ้าเราเดินอีก
ได้มีก็มีจะลง
อืม
สูงสุดคือที่ตัวปราสาท
สูงสุดแล้วครับ
สูงสุดแล้ว
นี่ปู่ขอพักหนึ่งวันชักจะเมื่อยแล้ว
ครับ <laughs> วันนี้ปู่มาพักหนึ่งวันมาพักบรรยากาศเขาปลายบัด <laughs> มา แบบ ธรรมชาตินะฮะ
ธรรมชาติเพลิดเพลิน
มาศึกษาธรรมชาติมาแบบมาเด็ดเตรียมตัวอะไรมากเพียงแต่เตรียมเสบียงขึ้นมามีน้ำมีเสบียง <laughs> ให้ดูหน้ำยาวเลยครับ <laughs> โอ้ ไปเราเดินไปต่อนะครับ ตอนนี้เรา โอ้จะมาถึงตัวปราสาทแล้วครับเดินอีกหน่อย ถึงแล้ว <laughs> ได้เจอแล้ว <laughs> ถึงจุดมุ่งหมายแล้วครับ โอ้เดในที่สุดเราก็มาถึง จุดมุ่งหมายจนได้นะโอ้ย
อืม
บรรลุวัตถุประสงค์แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง <laughs> ซึ่งต่อไปจะได้มอบให้ทาง
เออ
ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ได้อธิบายให้ศาสตร์นะครับปลายบัตรให้เพื่อนๆดูนะครับมาถึงแล้วครับนี่
ครับ EP ต่อไปเราก็จะได้ขึ้นไปดูปราสาทกันนะครับ ปราสาทอยู่ด้านบนก็ว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับ สวัสดีครับ